โยม ผู้มีใจ ในพระศาสนา อีกทั้งน้อมบูชาต่อท่านพระยายักษ์เขาช่องลม ผู้หนึ่งผู้ใดได้มาจุดธูปกราบไหว้ขอพรวิงวอนต่อพระองค์ท่าน ขอพระเมตตาแห่งท่านท้าวทองล้น ได้ทรงอนุโมทนาประทานพรให้แก่ผู้นั้น จงสำเร็จสมบูรณ์ดังปาฏิหาริย์ ด้วยเถิดพระเจ้าข้า ตระ เทวาประสิทธิ์ ขอพระบารมี อิทธิฤทธิ์ บุญญฤทธิ์ อำนาจและปาฏิหาริย์แห่งท่านท้าวทองล้น ปวงข้าพระเจ้าได้น้อมนำเครื่องสักการะบวงสรวงสังเวย ถวายเป็นเทวตาพรีเนื่องในวาระในวันนี้ ท่านพระเดชพระคุณท่านพระครูภาวนาวชิราลังการหลวงพ่อสัมพันธ์ องค์อธิบดีสงฆ์แห่งวัดเขาช่องลม พร้อมด้วย ทายกทายิกา เศรษฐีผู้ใจบุญ ในทุนผู้ใจกว้าง ได้จัดตั้งเครื่องสักการะบวงสรวงนี้น้อมนำถวาย ในวาระ ครบรอบ 43 ปี ในแผ่นดินธรณีสงฆ์แห่งวัดเขาช่องลม และสมโภชท่านท้าวทองล้นครบ 3 ปี อีกทั้งสมโภช พระครูสัญญาบัตร ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทาน ในราชทินนามพระครูภาวนาวชิราลังการ สถิตยังวัดเขาช่องลมแห่งนี้ ขออำนาจแห่งพระองค์ทรงอนุโมทนาด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า เชิญเทินทิพยานผ่านพบจบทั่วสารทิศจิตวิเศษขอจงเดชธรเนนมหิศร อมรอมฤทธาคณามเรื่องเฟื่องอุตมงจงได้ศาสตร์ซ่านพระสารส่งลงสู่ลานธรรมพิธีสีมณฑลเขาช่องลมสุประผลดลวิจิตร จงได้รวมชิดกิจการสารสิริทิพยโมทนาซึ่งสัพพปุญญศรัทธา พระผู้ภาวนาวชิราลังการพร้อมด้วยทายกทายิกา แห่งปวงประชาข้าพระองค์พร้อมพงภูมิเทพเทวาอารักษ์ปกปักปารป้องทองสถนมณฑลสถานมงคลสิริรานขนานสิทธิมิตรไมตรีแต่ปุราณสมัยมีมาเท่านวะปัจจุบัน ทั่วเขตขอบขันจึงได้พลันยินดีข้าพระเจ้าทั้งหลายผู้เป็นลูกหลานนี้มีบุญญกิจขอกราบอัญชุลีจิตสถิตแทบปัทวีดล
ครับผม สามารถร่วมแชร์กันได้นะครับในพิธีนะครับ สามารถที่จะว่า ขอพรในระหว่างที่
ขอมวลหมู่บรรพชนปู่ย่าและยายตา
มีการบวงสรวงได้นะครับ
คุ้มเกล้าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงขั้วทิวโพรงถ้ำตำบลบางทางแพร่งแหล่งลำเนาในขอท่านปู่ทวดยายทวดจงแจ้งใจที่มาลุงอาได้ร่วมรับสดับผลปฏิทาน
เพราะว่าเป็นพิธีใหญ่ ตอนนี้เชิญครูพราหมณ์ชุดใหญ่มานะครับ โอกาสแบบนี้มีน้อยนะครับกว่าจะได้เจอแบบนี้ พิธีเริ่มตั้งแต่ 9:09 น. มาแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วย ที่ เราออนช้า
ขอเชิญเทินมวลหมู่อมรมหาศาลพึงได้รับสักการะบรรณาการสวงสังเวยสัพพ
ครับผม
เลย
พัทโภชนา
เขาบอกว่าเขาจะมาเลี้ยงเราส่งคนไปดูที่โรงครัวดิ
ซึ่งกุศลจิตศรัทธายกเครื่องข้าวหวานสารพันจัดมาประจงถวาย
จะได้เอามาเลี้ยงพระเขาฉันตรงนี้หมดเลย วันเนี้ย ไม่รู้เขามาสองโต๊ะวันนี้เขาจะมาเลี้ยงสองโต๊ะ
มี มวลหมู่มาลาลายปลายอุบะ
เฉพาะพระผู้ใหญ่เราอย่างเดียวนะ
กลีบคณะมาลีร้อยระยาย้อยสร้อยสังวานกรีบวิธานช่อชวริตพลิดเพลิดเพลินลึไทย ประทีปทิพยรำไพสวัยสว่างกระแจ้งแจ่มจันทร์สุขันธชาติเชิญเทินปวงอมรเทวลีลาศประพาสสู่มณฑลคฤหัสถ์พิธี ขออัญเชิญโปรดหฤหันปรีดีเอื้อไมตรีปราโมท
ฝากถือหน่อยได้ไหม ผมขอไปไอ้นี่ก่อนไปตามครอบครัวแป๊บหนึ่งไปตาม
เพื่อประโยชน์แก่มนุษย์นิกรขอจงสำเร็จ ขอได้จงสำเร็จประสิทธิพรให้ทุกท่าน เจริญรุ่งสถาวรขจรสัพพสิริมงคลการใดๆตรองตริริเริ่มดลจงผ่องผลสัพพกิจสำลิดสมจงทุกประการ ขอให้ท่านพระครูภาวนาวชิราลังการท่านพระครูสาธรวรกิจอีกทั้งคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรทายกทายิกาศรัทธาผู้ใจบุญทั้งหลาย จงเรืองรุ่งสถาวรสุขสวัสดิ์พิพัฒนะสำราญสารเตสิริล้วนมวลพิพิธพรจงได้เลืองรุ่งอลงกรสมัครสมานสโมสรทั่วทุกทิพาราตรีให้มั่งมีสัพพะภูคะ นานารัตนะมาพบสุขเทวธรรมนุปรุกโปรดโสที่ผลดลให้สำเร็จเสร็จสมอุดมคติสิริรุ่งฟุ้งเฟืองมาเหลืองเหลืองลอยชลอยวาสาเสมือนหนึ่งแสงสายสุริยาทิพยทิวา รัศมีกำจรจงดีพลันสำเร็จ จงได้พลันสำเร็จ และจงได้พลันสำเร็จเพลิดเพลินดังสุนทรธรรมวจี ให้สมประพันธ์วันธนามาดังนี้จงได้สุขสวัสดี ชันนี้ เธอ นะโม นมัสสิตวาข้าแต่ประสีตรีพิษ พิสิทธิสุทธนะรัตนางทิคุณอดุลยเทพมหิทธิมเหสวราธิบดีบรมปรเมศสุรศัพท์วรสริตดำรงศักดิ์และเอกอัครวชิรหัตถ์วัชรินทร์ปิ่นสุทัศน์ทิพยเทวราชเลอมรนิวาสผู้รักษาสัพพตาพิทเลิกในภูมิโลกนี้การละบัดนี้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ขอกระทำพลีกรรม บูชายาคพิธีตามคติประเพณีบรรณพิสัยจารีตโบราณขอเดชเดชานุภาพแห่งท่านท้าวทองล้นพินิหารสัพพะอำนาจธรรมัสสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงเมตตา ประสิทธิ์ประสาทกิจพิธีบวงสรวงสมโภชอาราม วัดเขาช่องลมครบ 43 ปีสมโภชท่านท้าวทองล้นสถิตยังอารามวัดเขาช่องลมครบ3 ปี และสมโภชพระครูสัญญาบัตร นามพระครูภาวนาวชิรารังการองค์อธิบดีสงฆ์แห่งเขาช่องลมแห่งนี้ขอพลังอำนาจสัพพะอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงเมตตาประสิทธิ์ประสาทกิจพิธีบวงสรวงในครั้งนี้โดยอิสรานุภาพขอพรท่านท้าวสหัสนัยเทวราชบรมราชอิสรโกษา ขอพรบรมเหสวนสุรีศรีบรมหิสวราธิปไตยไกรลาศขอพรท่านท้าวจตุเทวราชท่านท้าวเวสสุวรรณโน ท้าววิรุณหกท้าววิรูปักษ์ท้าวทัตตรัตน์ท้าวกุเวนเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา อีกทั้งโลกปาราธิปวรวรวิสิทธิเทพอันเรืองฤทธิ์จงได้เมตตาสถิตที่ประยสถานทั่วอมรขอบขันสัพพะอนันต์จักรวาล ภูมิภพไกลวันสประกลเมาะฟังอรันลุกลัดดาวาลีสิงข รชนทลากาศดำเนินหนหาวสถานพิมานมาศอมรเทวสำนักขอพรท่านเทพสุรารักอันศักดิ์สิทธิ์จงดำรงเทวกรุณาเชิญช่วย อภิบาล บำรุงรักษาท่านพระครูภาวนาวชิราลังการ ท่านพระครูสาธรวรกิจท่านพระครูสุภัทรธรรมธาดาอีกทั้งพระภิกษุสงฆ์พระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูปทุกนามทุกคนทุกท่านอีกทั้งทายกและทายิกาทุกคนทุกท่านนั้นจงได้สุขสวัสดิ์พิพัฒนะสำราญเกษมสุขสำราญ หฤทัยทุกอิริยาบถ ทุกเมื่อ เถิด สำหรับท่านที่ได้รับธูปหาบแล้วนะครับตั้งจิตบูชาสักการะ ในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ เมื่อได้รับธูปแล้วท่านจะเริ่มปักตรงไหนก็ได้ในโต๊ะเครื่องบวงสรวงนะครับแต่ให้ท่านเดินเวียนซ้ายนะครับเดินมาทางซ้ายโต๊ะเครื่องบวงสรวงนะครับเป็นการเวียนทักษิณานะครับเหมือนการเวียนโบสถ์นั่นเองนะครับคณะท่านครูปีพาทระนาทอง ตระเชิญ ตระสันนิบาต แล้วเสมอ เข้าที่
พี่ดอกไม้ไม่ต้องเสียบครับ
ครับขณะนี้การบวงสรวง
เพราะว่าดอกไม้ไว้
ที่บริเวณด้านหน้าองค์ท่านทองล้นนะครับ
เสียบได้ครับ ใบไม้ไม่ต้องเสียบครับ
ท้าวเวสสุวรรณซึ่งได้ประกอบพิธีในวันนี้เพื่อความเป็นมงคล ในวาระนะครับท่านทองล้นครบวาระ3 ปี
ครับท่านเอื้อมปักถึงตรงไหนก็ได้นะครับ เอื้อมถึงตรงไหนก็ปักตรงนั้นเลยนะครับ ระวังธูปจะโดนชายเสื้อนะครับ เมื่อบทเพลงหน้าพาทย์ชั้นสูงตระสันนิบาต ได้บรรเลงกึกก้องทั่วสถานแห่งวัดเขาช่องลม จึงได้เป็นอาณัติสัญญาณอัญเชิญต่อถวยไทยเทวฤทธิ์ ทรงเสด็จสถิตสถาพรสันนิบาตอำนวยอวยพระพร ในวาระมงคลสุภดิถีมงคลเลิศ วันอังคารที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับสยามจันทรคติพิสัยในวันแรม 12 ค่ำเดือน 8 ปีมะเสง พิธีสักการะบวงสรวง อัญเชิญต่อท่านท้าวทองล้นสถิตประทานพร ยังสถานลานบุญท่านท้าวทองล้นวัดเขาช่องลม ตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีณแผ่นดินสยาม ขออัญเชิญเทพยดา เสด็จเสมอเข้าที่ว่าชัยยักษ์โรหริเทวังชัยยักษ์พรหมาทตรนคตังสุริยจันทิมาอาโปจาเทวปัทวีจเตโชวาย อาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสิโนนมัสสามะสุวัตถิโหนโต บัดนี้นะครับเมื่อท่าน หลวงพ่อ เจ้าวาดและ ญาติโยมทั้งหลายได้ทำการปักธูปหางที่เครื่องสักการะสังเวยแล้ว ต่อไปนะครับจะเป็นการประกาศองค์การในการถวายเครื่องบูชา ถวายเครื่องสังเวย ญาติโยมที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับ อยากให้ท่าน ได้มีส่วนร่วม ในการถวายเครื่องสังเวยนี้ มีส่วนร่วมในการถวายเครื่องสักการะ ให้ท่านหยิบปัจจัยขึ้นมาคนละ2ใบ นะครับเอา2ใบนะครับเอาท่านที่ ไม่เดือดร้อนตัวเอง ใครสะดวกสีเขียวก็สีเขียวใครสะดวกสีแดงก็สีแดง สะดวกสีม่วงหรือสะดวกสีเทา แล้วแต่ ตามสะดวกตามศรัทธา เหตุผลที่ให้ท่านหยิบขึ้นมาสองใบนะครับใบแรก จะร่วมบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูภาวนาวชิราลังการ หรือว่าหลวงพ่อสัมพันธ์ของเรา เรียกว่าท่านจะได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการถวายเครื่องสังเวยกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ส่วนอีกหนึ่งใบที่ท่านหยิบขึ้นมานะครับอันนั้นเราจะให้ท่านเก็บไว้เป็นขวัญถุง นะแสดงว่าสองใบนั้นท่าน ให้วัดหนึ่งใบท่านเก็บไว้เองหนึ่งใบ พร้อมแล้วนะครับหยิบขึ้นมาแล้วกำไว้ในมือให้แน่นๆและประนมมือไว้ นะครับเราจะได้กล่าวคำถวายเครื่องสังเวยโดยพร้อมเพรียงกันนะเดี๋ยวผมจะ ว่าคาถาก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ท่านว่าตามที่หลังนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุทกังวรังอิทังปุชุปะกรณังปฏิคันหาตุสาธุกังเตปิตังพรหมานังอินทรียังเทวตานังมุนิวรวจนังครูอจริยเทวะอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจักอิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุทกังวรังอิทังปุชุปะกรณังปฏิคันหาตุสาธุกังเตปิตังพรหมานังอินทรียังเทวตานังมุนิวรวจนังครูอจริยเทวะอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอิมังสูปะพยัญชนะสัมปนังสาลีนังโภชนานังทีปังทูปังทมังสการะวันทนานัง อุเทวานังคุรุอจริยังสัพพทาติอหังวันทามิ ท่านว่าไม่ทันใช่ไหมครับต่อไปท่านจะว่าให้ตามให้ทันนะว่าดังๆให้เทวดารับรู้รับทราบเนอะสีสี วันนี้เป็นวันดี ขอให้เจริญสีสุขสวัสดิ์ ข้าพระเจ้าชื่อ ตั้งใจปฏิพัติ นมัสการ คุณพระชินสี โยกรขึ้นเหนือเกล้า ประนมนิ้วดุษฎี ไหว้คุณพระปกเกสี ทุกค่ำเช้า และเพลางาย อะหนึ่งข้าจะไหว้ พระอิศวร พระพรหม พระนารายณ์ ไหว้เทพเทวดาทั้งหลาย ไหว้ท่านท้าวทองล้น ปวงเทพพยดา ไหว้คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้สั่งสอนมา ขอคุณครูจงรักษา ให้ข้าพเจ้า อยู่ร่มเย็นเป็นสุข พุทโธสวัสดีมีชัย ธัมโมสวัสดีมีชัย สังโฆสวัสดีมีชัย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอกราบไหว้บูชา ทุกพระองค์ที่เสด็จมา จากการอัญเชิญ จึงได้จัดสรร พากันสรรเสริญ ท่านผู้เจริญ ด้วยบารมี ตั้งจิตคิดมุ่ง เจ้ากรุงพาลี พระภูมิเจ้าที่ ชัยยมงคล จงอย่าร่ำไร เร่งให้เกิดผล ได้จัดเครื่องบน ตั้งไว้มากมาย ปวงข้าพเจ้า น้อมเกล้าถวาย ผิดบ้างพลั้งไป อภัยทั่วกัน ข้าพเจ้าทั้งหลาย เต็มใจจัดสรร ถวายเทพเทวัน ทุกพระองค์ที่เสด็จมา หัวหมูบายสี มีทั้งเหล้ายา เป็ดไก่ปูปลา กระยาสังเวย ต้มแดงต้มขาว คันหลาวหูช้าง มะพร้าวอ่อนกล้วยน้ำ มีตามต้องการ ผลไม้หลายอย่าง แต่ครั้งโบราณ ทุกสิ่งสำคัญ จัดสรรนำมา ขนมหวานมัน อันรสโอชา ขนมถั่วขนมงา นำมาใส่พาน หนุนเนื่องเฟื่องฟู เชิดชูสูงชั้น นมเนยเผือกมัน ครบการพิธี วันนี้วันดี ข้าพเจ้า ขอน้อมถวายเครื่องสักการะบูชา ด้วยปัจจัย ในมือของข้าพเจ้านี้ ซึ่งหามาด้วย อันสุจริต ประกอบอาชีพ สุจริตทั้งปวง ขอนำปัจจัยนี้ ถวายเป็นพุทธบูชา ร่วมเป็นเจ้าภาพ กับหลวงพ่อ ถวายเครื่องสังเวย อีกหนึ่งใบ ข้าพเจ้า ขอเก็บไว้ เป็นขวัญถุง อานิสงส์การถวาย เครื่องสังเวยเหล่านี้ ให้ข้าพเจ้า ไม่อดไม่อยาก สุขภาพแข็งแรง สมปรารถนา ด้วยอำนาจ อิทธิฤทธิ์ ปาฏิหาริย์ แห่งท่านท้าวทองล้น ได้โปรดเมตตา อำนวยอวยพร แก่ข้าพระเจ้า ให้สมปรารถนา ฉับพลันทันใด บังเกิดดังปาฏิหาริย์แก่ข้าพเจ้า ด้วยเทอญขอพรตามปรารถนา อธิษฐานจบแล้วสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ลุกขึ้นนะครับหนึ่งใบ เก็บไว้ที่กระเป๋าตัวเองเก็บไว้ลึกๆอีกหนึ่งใบพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าให้นำไปหยอดที่หัวใจท่านท้าวเวสสุวรรณโนท่านท้าวทองล้น ถ้าหยอดลงไปแล้วนับไม่ได้นะว่ายอดเท่าไหร่ ไม่ต้องนับหลวงพ่อบอกเดี๋ยวเอาไว้รวมปัจจัยไว้จัดงานใหญ่สมโภช ท่านท้าวทองล้นองค์ใหญ่นะอ้าวหยอดลงไปได้เลยนะครับคนละหนึ่งใบอีกหนึ่งใบท่านเก็บไว้เป็นขวัญถุงถือว่าท่านท้าวทองล้นประทาน บารมีประทานโชคลาภประทานเงินทองให้ท่านสมปรารถนานะ นั่งกิน เส้นเหล้า อัญเชิญเทพยดาทั้งหลายทั้งนั้นเล่ารับเครื่องสักการะบวงสรวงณการละบัดนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อแจ้งว่า หลังจากเสร็จพิธีแล้วมีวัตถุมงคลแจกให้กับท่านนะ ท่านอย่าเพิ่งรีบกลับนะ ครับที่ได้นำพาทุกท่านได้กระทำพิธีแบบนี้ นะครับถือว่าเราทั้งหมดญาติโยมทั้งชายและหญิงทุกคนนะครับ ที่มาร่วมพิธีวันนี้ถือว่าท่านได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ ถือว่าท่านได้ร่วม มีส่วนร่วมในการถวายเครื่องสังเวย นะครับ มี การมีส่วนร่วมในการถวายเครื่องสักการะบวงสรวงนี้ บางท่านนะครับปัจจัยน้อยนะครับ ไม่มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าภาพใหญ่ในการถวายเครื่องสังเวยแบบนี้ นะครับเพราะว่าต้องใช้ต้นทุน นะครับใช้ปัจจัยค่อนข้างสูง ฉะนั้นแล้ววันนี้ท่านเดินทางมาร่วมพิธี นะครับ กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ถือว่าเราได้เป็นเจ้าภาพร่วมกัน นะครับก็อธิษฐานเอาใครขอเลขก็ขอให้สมปรารถนา ใครขอเรื่องสุขภาพก็ขอให้สมปรารถนา หรือใครจะ อธิษฐานในสิ่งใดๆก็ตาม นะครับ ก็ขอให้สมปรารถนา นะครับเช่นเดียวกับที่วัดเขาช่องลมแห่งนี้ นะครับที่มีท่านท้าวทองล้น เรียกว่าเป็นเทวดา ผู้ต่อลมหายใจให้กับมนุษย์ เทวดาผู้เป็นที่พึ่งพิง นะครับพึ่งพาทางใจให้แก่มนุษย์ ใครที่มากราบไหว้ขอพร เพราะว่า ยักษ์ตนนี้ มีมูลค่าน่าจะ300 ล้านแล้วนะครับ ที่ท่านได้ช่วยพัฒนาวัดเขาช่องลมแห่งนี้ จากวัดราชธรรมดาบัดนี้สวยสดงดงามเพราะบารมีท่านท้าวทองล้น นะครับสถิต3 ปีนะครับครบในปีนี้ครบ3 ปีที่ท่านมาสถิตนะครับเดี๋ยวงานข้างหน้านะครับก็จะมีงานใหญ่ก็คืองานเชิญนะครับงานอัญเชิญเทวรูปนะครับที่ญาติโยมได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์ในการบริจาคทองเหลือง เททอง
เลขใน
ท่านท้าวทองล้นนะครับน่าจะสูงน่าจะ10
เกียร์
เมตรน่าจะได้นะครับ
594
นะเพราะว่าองค์เก่าที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นเรซินเป็นไฟเบอร์นะครับแต่ท่านก็
แน่ใจนะ 594
ยังแข็งแรงอยู่นะครับก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ทำการ
594
เททองหล่อท่านท้าวทองล้นนะครับ
เลขบวงสรวง 594 นะครับ
เป็นทองเหลืองตอนนี้ลงยาเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอวัน
เลขบวงสรวง 594
เป็นมงคล รอวันที่สมบูรณ์แล้วทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับก็จะอัญเชิญท่านท้าวทองล้นองค์ทองเหลืององค์ใหญ่ที่ท่านได้ร่วมบุญกัน มาสถิตยังสถานลานบุญนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อแจ้งว่าจะตั้งอยู่ด้านหลังท่านท้าวทองล้นองค์นี้นะครับก็จะสูงขึ้นไปอีกน่าจะสูงอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วก็ กราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เดินทางมาร่วมในพิธีวันนี้
เลขบวงสรวง 594นะครับ
นะครับวันนี้ ถือว่า
594
สามวาระในการสมโภช
นะครับ
วัดนะครับสมโภชวัดครบ 43 ปี นะครับ
ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตออกก่อนนะครับเพราะต้องไปเตรียมสถานที่
สมโภชท่านท้าวทองล้น 3 ปีที่มาตั้งณสถานที่แห่งนี้
ให้พระได้ฉันเพลกัน นะครับ
แล้วก็สมโภชพระครูสัญญาบัตรเทียบเท่าพระครู
594 นะครับ
ผู้ช่วย